I am banky.
กลับมารายงาน 5 อันดับสุดท้ายบนถนนวังหลังกันต่อนะคะ
อันดับ 5 ชื่อร้านว่าตีใหญ่ชวนชิมครับ สิ่งพิเศษก็คือเมนูผัดไทยปลาเส้น โดยจะนำปลาเส้นไปทอดอีกครั้งจนกรอบนะฮะจัดวางลงบนจาน แล้วผัดน้ำราดแบบผัดไทยที่มีทั้งหมึกกุ้งและก็หอยสดๆเนี่ยผัดกับไชโป๊ไข่ไก่เต้าหู้ และใส่หอมแดงเนี่ยลงไปผัดด้วยกันคลุกเคล้าจนกลมกล่อมได้ที่ จัดวางมาข้างๆปลาเส้นเพื่อรักษาความกรอบเอาไว้ และที่ขึ้นชื่ออีกอย่างของร้านตีใหญ่ชวนชิมก็คือ หอยทอดกระทะร้อนครับ ที่จะเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนๆซึ่งให้คุณผู้ชมนั้นได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยครับ ที่นี่เนี่ยมีหอยให้เลือกถึง 3 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยนางรม หอยแมลงภู่แบบธรรมดา หรือใครไม่จุใจทางร้านเนี่ยก็มีหอยตัวโตๆหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นั่นเองไซส์ใหญ่คัดพิเศษเพื่อลูกค้าของทางร้าน โดยเฉพาะเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูให้เลือกทานมากมายไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือจะเป็นบะจ่าง ร้านนี้เปิดมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ ใครที่มาย่านวังหลังยังไม่เคยลิ้มลองร้านนี้ตีใหญ่ชวนชิมต้องแวะมาสักครั้งแล้วคุณจะติดใจครับ อันดับ 4 ของเราในวันนี้ ร้านวังหลังเบเกอรี่ครับ ร้านเบเกอรี่ที่ขึ้นชื่อโด่งดังจนมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย เปิดให้บริการมาแล้วกว่า 20 ปีครับ เบเกอรี่ของทางร้านนี่จะอบกันสดๆนะ เห็นกันจ่าๆมีทั้งไส้รวมแฮมไส้ลูกเกดไส้หมูหยองไส้เนย เรียกได้ว่ามีให้เลือกมากมายนับไส้กันแทบไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ ข้างบนนี้ก็มี 22 ไส้นะครับ นอกจากนี้ยังมีพิซซ่าและอื่นๆที่เป็นตัวเลือกจุดเด่นของที่นี่ นอกจากจะมีไส้ขนมปังให้เลือกเยอะแล้ว ยังมีเนื้อขนมปังที่นุ่มอร่อย ตอนนี้ร้านวังหลังเบเกอรี่มีทั้งหมด 3 สาขานะครับ ที่นี่เป็นสาขาแรกครับ และอีก 2 สาขาอยู่ที่ท่าช้างและก็นู่นเลยฮะท่าเรือคลองสานลูกค้าที่ไม่ซื้อส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบซื้อกลับบ้าน แต่อีกไม่นานนะทางร้านบอกว่าจะพยายามหาที่นั่งให้ลูกค้าสามารถนั่งทานในร้านได้นะครับ จะได้นั่งลิ้มรสความอร่อยในร้านแบบหอมกรุ่นจากเตาสดๆร้อนๆกันเลยครับ
วังหลังเบเกอรี่นะครับ ขนมปังนิ่มที่สุดในโลกครับ อยากให้มาลองดูว่าขนมปังร้านเรามีคุณภาพขนาดไหน แล้วก็เป็นยังไง
มาถึงอันดับ 3 ของ Banky Ranking ในวันนี้นะครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทยครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวเด็ดมากกว่าก๋วยเตี๋ยวที่อื่นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมกันด้านในครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับนะสวัสดีครับคุณนุ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเริ่มแรกเทอมทียังไงถึงจะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวครับเนี่ย
เพราะปกติจะเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยเอ๊ะถ้าลองขายดูแล้วเราจะไปรอดไหม
อ่าฮะ
แล้วก็เบื่อทำงานแล้วอะค่ะ
ไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนครับ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อทำไมถึงตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทย
คนก็จะคิดว่าต้องเป็นของคนจีนใช่ไหมคะ
อาเจกอาแปะ
ใช่แต่ทีนี้ของเราเนี่ยเป็นคนไทยมาทำเองขายเองก็เลยตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคนไทยแล้วรสชาติก็จะเป็นแบบไทยๆซึ่งแบบบางคนที่มาทานจะไม่ต้องปรุงเลยอะค่ะไม่ต้องปรุงเพิ่มจะเข้มข้น
ทำ อ่าฮะ รสชาติมาครบเลยกรุณาชิมก่อนปรุง
ใช่ค่ะ
นะที่เห็นมันเป็นบ้านไม้เก่าอันนี้คือเป็นแบบของดั้งเดิมหรือว่าเป็นที่
ของดั้งเดิมค่ะต้องการจะอนุรักษ์ไว้อะค่ะคือจะไม่ทำเป็นแบบบ้านตึก
อันนี้บานเฟียมนี่ก็เป็นบานเฟียมเก่าเลย่ก๋วยเตี๋ยวที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนะ2ชามจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลายสูตรมากที่นี่
ใช ใช่ค่ะ
นะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสูตรนี้คือสูตรอะไรครับชามนี้
อันนี้ต้มยำสุโขทัยค่ะ
ต้มยำสุโขทัยนะฮะต้มยำสุโขทัยต่างกับต้มยำธรรมดายังไงอะ
ต่างกันตรงผักค่ะอันนี้จะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ราดซอสแดงมีเกี๊ยวกรอบ
อ๋อจะมีซอสแดงมีถั่วฝักยาวถ้าเป็นต้มยำทั่วไปเขาใช้ถั่วงอกอย่างเดียว
ใช่ ใช่ถั่วงอกผักบุ้ง
มาครบเลยนะฮะหวานเปรี้ยว เปรี้ยวจากมะนาว
ใช่ค่ะ
นะฮะเค็มเผ็ด แล้วก็มันด้วยมันนี่ไม่ใช่ไขมันนะฮะเป็นมันจากถั่
ถั่วใช่ค่ะ
วลิสงนี่แบบหอมมากเลยอ่ะอันนี้คั่วใหม่ทุกวันไหมฮะ
คั่ว ใช่ค่ะ
แล้วอีกชามนึงอันนี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแกงค่ะจะมีไก่กับหมู
ก๋วยเตี๋ยวแกงนี่คือแบบเครื่องแกงนี่เป็นเครื่องแกงแบบไหนครับ
เป็นพริกแกงพะแนงค่ะแล้วเอามาปรับเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง
อ่าฮะ
มันจะออกเปรี้ยวหวานน่ะค่ะ แต่จะเข้มข้นมาก
ผมแอบมีความรู้สึกเองเหมือนกับกินแกงมัสมั่นไก่ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช
แต่อาจ่จะไม่ได้บอกว่ารสชาติแรงเท่านั้นเวลาคนที่มาที่นี่นอกจากเราทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาสั่งอะไรทานได้อีกบ้างครับ
อ๋อส้มตำค่ะ
อ๋อมีส้มตำด้วย
ตำคอหมูย่าง
นะฮะ
เด็ดเลย
แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยเห็นได้ข่าว
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าติดใจแวะมาได้นี่คืออันดับ3ของ Banky Ranking นะครับการสรรกินอร่อยจริงๆนะครับขอบคุณคุณนุ่มมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือร้านอรไทยซูชิ อะไรทำให้ครองใจคนที่ชอบทานซูชิมาโดยตลอด
ราคาไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แต่ของพี่จะขายแบบ5 บาท7 บาท10 บาทเนี่ยเอากำไรจากที่ไหนพี่
ปริมาณค่ะ ปริมาณในการขายของเราเน้นเยอะๆไว้ก่อน
ขายปริมาณเข้าไว้
ปริมาณ
แต่คุณภาพไม่เคยด้อยลงไปเลยลูกน้องกี่คนครับพี่ในนี้
ลูกน้องประมาณ20กว่าคน
20 คนครับคุณผู้ชมขายซูชินะฮะเอาล่ะใครที่เคยมาคงจะพอรู้ที่นี่หน้าซูชิเยอะมากส่วนใครที่ไม่เคยมาอรไทยซูชิที่วังหลังนะครับผมจะให้ดูบางส่วนนะฮะหน้าปูอัดไข่หวานหน้ากุ้งแซลมอนด้วย แซลมอนนี่ขายกี่บาทครับเนี่ย
7 บาทค่ะ
แซลมอนขาย7 บาทครับและหน้าปลาหมึกนะฮะมีแคลิฟอร์เนียโรลหน้าสาหร่ายเยอะแยะแบบนี้เบ็ดเสร็จแล้ว จานนี้ถ้าคำนวณด้วยสายตาไม่น่าจะเกิน100 บาท
ประมาณ120 บาท
ประมาณ120 บาทนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ในนี้น่าจะประมาณ20 กว่าชิ้น
ทานได้ประมาณ3
นะฮะ
คนนะ
ทานได้3 คนลองคิดดูนะครับว่าถ้าไป restaurant เนี่ยที่เป็นร้านภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจานนี้ผมว่าตกหลักพันละนะฮะอ้าวโหเนื้อปูอัดอร่อยมาก
ใช้ปูเกรด A อยู่ค่ะ
อย่าคิดว่า5 บาท7 บาท10 บาทแล้วคุณภาพจะราคาด้อยลงไป คุณลืมความคิดนั้นได้เลยถ้าคุณมาที่อรไทยซูชิถ้างั้นเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงครับฝั่งนี้คือฝั่งในโซนของทาโกมีกี่ไส้ครับทาโกที่นี่
มี6 ไส้ค่ะ
มีไส้อะไรบ้างฮะ
หมึกกุ้งทูน่าปูอัดแฮมแซลมอนค่ะ
มีครบเลย
ค่ะ
ขายลูกละกี่บาทครับ
5 บาทค่ะ
ลูกละ5 บาทครับคุณผู้ชมนะฮะโอ้โห มาถึงเราต้องชิมครับ
เป็นซอส
สูตรของทางร้านเลย
สูตรของร้าน
แต่รสนี้ผมว่าถูกลิ้นคนไทยนะ
ที่ทำทุกอย่างตามความชอบของตัวเองว่ามันน่าจะถูกใจคนบ้านเรานะ
อันนี้จะเปรี้ยวหวาน
เค็มหน่อย
มีกลิ่นหอมเหมือนกับน้ำตาลปี๊บ ใช่ไหมฮะ
ๆใช่
ไอ้ย่าเห็นไหมคือกลิ่นมันขึ้นจมูกมาแล้วทำให้รสชาติของทาโกซึ่งต้นแบบฉบับญี่ปุ่นไม่เสีย
จ้ะ
แล้วก็เติมความอร่อยแบบไทยเข้าไปวันนี้ขอบคุณที่เราทานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอร่อยมาก
ค่ะ
อันดับหนึ่งครับร้านน้ำตกสีดานั่นเอง ร้านอาหารอีสานที่เปิดเป็นเจ้าแรกบริเวณวังหลังครับและถือเป็นร้านอาหารดั้งเดิมร้านแรกเปิดบริการมาแล้วกว่า 40 ปีครับรสชาติความอร่อยเนี่ยถูกปากคนที่แวะเวียนที่มาที่นี่เมนูที่นี่รสจัดจ้านถูกปากคนไทยแน่นอนครับมีอาหารอีสานให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นส้มตำลาบต้มแซ่บหรือจะเป็นเมนูย่างก็มีให้เลือกทั้งไก่ย่างคอหมูย่างเนื้อย่างที่เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดครับถ้าหากว่าได้ข้าวเหนียวร้อนๆอีกสักหน่อยนะรับรองว่าแซ่บชนิดที่ว่าใครๆเป็นได้ลองแล้วต้องติดใจครับถึงขนาดมีลูกค้าประจำบางท่านเนี่ยเคยมาทานกันแต่สมัยยังหนุ่มๆจีบกันที่ร้านนี้ตอนนี้ลูกโตกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ยังพาลูกๆเนี่ยแวะเวียนมาชิมความอร่อยที่นี่นี่แหละครับคือความอร่อยที่การยกให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับการจัดอันดับของ Banky Ranking สัปดาห์นี้ที่คุณแบงค์แนะนำมาอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านได้มีโอกาสมาชิมกันนะครับที่ย่านวังหลังครับ
ที่ตลาดวังหลังเนี่ยจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ซึ่งเปิดมาเป็น 10 ปีนะฮะแต่ว่ายังคงความอร่อยจนถึงณปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันนะฮะ
คำถามประจำสัปดาห์ ช่วง Banky Cooking คุณแบงค์ทำเมนูอะไร ส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ www.facebook.com/iambankyshow.com และผู้ที่ตอบถูก10ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกได้นะฮะถ้าวันนี้ท่านผู้ชมเนี่ย พลาดดูรายการ I am banky นะก็สามารถล็อกอินได้ที่ Facebook แล้วในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีทั้งสูตรอาหาร แล้วก็ทั้งข้อมูลของร้านที่คุณการเนี่ยพาไปเยี่ยมชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมก็สามารถติชมรายการหรือว่าคอมเมนต์อะไรหลาย ๆ อย่างได้นะฮะวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วครับ แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถติดตามรายการ I am banky ได้ในสัปดาห์หน้านะฮะเป็นรายการที่สนุกสนานมีสีสัน และมีสาระมากนะฮะท่านผู้ชมเราวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ
I am Bang Bang.